ค่ะ สวัสดีท่านผู้เข้าร่วมการรับการอบรมทุกท่านนะคะ และก็ท่านวิทยากรนะคะสำหรับ โครงการการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ด้านการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ ภายใต้โครงการตามยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อพัฒนาท้องถิ่น กิจกรรมพัฒนาครูสู่การจัดการเรียนรู้ในยุค New Normal ผ่านระบบ Zoom ออนไลน์นะคะ เรียนท่านวิทยากรนะคะ ท่านผู้บริหารโรงเรียน คณาจารย์ คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ คุณครูทุกท่านนะคะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธิดารัตน์ ตันนิรัตน์เป็นผู้เสนอโครงการการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมค่ะ กิจกรรมพัฒนาครูสู่การจัดการเรียนรู้ยุค New Normal รุ่นที่ 2 นะคะ ก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่เห็นคุณครูตลอดจนคณาจารย์นะคะ ได้เข้ามา พัฒนาศักยภาพของตนเองนะคะ หรือมาช่วยกันแลกเปลี่ยนนะคะ กับประสบการณ์ที่เราได้พบเจอนะคะ เพื่อจัดการศึกษาเนี่ยให้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ ในครั้งนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ได้รับงบประมาณจากกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม สนับสนุนให้มหาวิทยาลัยจัดโครงการยุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น โดยกำหนดเป็นโครงการนะคะ ยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยคณะครุศาสตร์ประสานความร่วมมือกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสมุทรสาคร และสุพรรณบุรีเขต 2 โดยโรงเรียนในสังกัดทั้งสองแห่งได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์ก็คือ มุ่งพัฒนาเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพนะคะ ทั้ง Up Skill แล้วก็ Reskill นะคะ ครูในยุคสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังระบาดอย่างหนัก ทำให้การจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนมีการปรับเปลี่ยนนะคะ ซึ่งทำให้เราทุกคนนะคะก็ทราบกันเป็นอย่างดีว่า การจัดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ส่งกับผลกระทบกับเราค่อนข้างมากนะคะมหาวิทยาลัยจึงได้จัดทำข้อตกลง MOU กับทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสองแห่งนะคะแล้วก็เชิญชวนนะคะคุณครูคณาจารย์นะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยหลักสูตรนะคะที่เป็นหลักสูตรนะคะจะมีในวันนี้นะคะก็จะมีอยู่ทั้งหมด5หลักสูตรนะคะโดยอาจารย์จะทำการเปิดนะคะหลักสูตรนะคะจำนวน2หลักสูตรนะคะหลักสูตรที่1นะคะก็คือ การยกระดับการเรียนรู้โดยผู้เรียนนะคะ เป็นเรื่องของการอ่านการเขียนการคิดวิเคราะห์นะคะโดยมีท่านดร.ภาวินีนะคะทุ่งไทยสงฆ์นะคะในรหัสหลักสูตร04ค่ะท่านก็ให้ ความอนุเคราะห์กับมหาวิทยาลัยนะคะในการมาบรรยายจำนวน2ครั้งนะคะแล้วก็ทางห้อง05นะคะก็จะเป็นเรื่องของหลักสูตรแอปพลิเคชันกับการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ในยุค New Normal นะคะได้รับเกียรติจากท่านดร.ทิตยานะคะในการที่จะมาบรรยายนะคะท่านเป็นคณาจารย์ของคณะครุศาสตร์ของเรานะคะ ค่ะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะก็จะมีจำนวน จะมีคุณครูนะคะจากในโรงเรียนในเครือข่ายนะคะ ถ้าของสุพรรณบุรีนะคะจะมีจำนวนทั้งหมด53โรงเรียนนะคะส่วนสมุทรสาครนะคะจะมีคุณครูจาก51โรงเรียนนะคะเข้าร่วมด้วยนะคะ ต่อมา กิจกรรมในวันนี้นะคะเราก็จะเป็นการกิจกรรมเน้นเรื่องของเชิงปฏิบัติการนะคะดังนั้นถ้าเราร่วมทำกิจกรรมแล้วเนี่ยทั้งตอนเช้าและตอนบ่ายเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าคณะทำงานเชื่อว่านะคะทุกท่านเนี่ยจะสามารถนำ ความรู้นะคะจากที่ได้เรียนหรืออบรมในวันนี้ไปใช้ได้ทันทีนะคะ แล้วก็อยากจะเรียนแจ้งกับทุกท่านว่ารบกวนดำเนินงานตามที่ท่านวิทยากรได้กำหนดไว้นะคะก็จะได้รับเกียรติบัตรนะคะโดยจะส่งมอบทางกลุ่มไลน์ของแต่ละกลุ่มนะคะ ต่อมาแล้วเนี่ยหากมีข้อสงสัยนะคะหรือข้อบกพร่องประการใดนะคะขอได้แจ้งทางฝ่ายประสานงานทางกลุ่มไลน์นะคะที่ท่านอยู่นะคะ ขอบคุณนะคะคุณครูนะคะที่นำความรู้และทักษะที่ได้พัฒนาในวันนี้นะคะไปสู่ส่งผลให้นักเรียนนะคะเป็นคนดีนะคะเป็นคนเก่งมีความสุขนะคะในยุคของโลกาภิวัตน์นะคะแล้วก็ทางคณะจัดทำงานนะคะก็จะส่งเกียรติบัตรนะคะให้เป็นที่ระลึกนะคะแล้วก็สามารถสำหรับคุณครูนะคะสามารถนับเป็นหลักฐานนะคะในการเป็นชั่วโมงการอบรมได้นะคะแล้วก็ขอสุดท้ายนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณผู้บริหารนะคะสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสมุทรสาครนะคะแล้วก็สุพรรณบุรีเขต2นะคะหน่วยศึกษานิเทศผู้บริหารโรงเรียนทุกโรงเรียนคุณครูผู้เข้าร่วมอบรมตลอดจนคณาจารย์ของเราค่ะนะคะ ที่ทำให้คณะทำงานนะคะ สามารถจัดงานในวันนี้ได้นะคะ แล้วก็ช่วงในสถานการณ์โควิดนะคะ อาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ รักษาสุขภาพนะคะ แล้วก็ อยู่ห่างกันอย่างปลอดภัยค่ะนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เปิดกล้องนะคะ เพื่อถ่ายรูปหมู่ร่วมกันนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้เข้าร่วมรับ การอบรมของหลักสูตรที่ท่านเลือกลงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สำหรับโครงการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ด้านการอ่าน การเขียน และการคิดวิเคราะห์นะคะ ของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ คณะครุศาสตร์นะคะ ก็ได้ร่วมกันจัดทำขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับ งบประมาณนะคะ จากโครงการยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อพัฒนาท้องถิ่นนะคะ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ค่ะ นะคะก่อนหน้านี้นะคะ จากที่คำกล่าวเปิดของอาจารย์นะคะ ก็คือมีการได้ร่วมกันทำ MOU นะคะ ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ การทำ MOU ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สำหรับโครงการนี้นะคะ ก็มีจุดแข็งอยู่ประการหนึ่งค่ะ ก็คือการนำผลงานวิจัย และนวัตกรรมบางส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ งานวิจัยที่อยู่บนหิ้งนะคะ จะได้ลงสู่พื้นที่เพื่อได้นำไปใช้ประโยชน์นะคะ ในครั้งนี้เนี่ยก็นำงานวิจัยเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ที่เหมาะสมที่คุณครูจะสามารถนำไปใช้ได้นะคะ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจนะคะ แล้วก็ ทำให้ผู้เรียนนะคะ มีความเก่งนะคะ แล้วก็มีความดีนะคะ วัตถุประสงค์ในการจัดอบรมในครั้งนี้นะคะ เพื่อจัดกิจกรรมพัฒนาครูสู่การเรียนรู้ในยุค New Normal นะคะ ด้านการจัดการเรียนรู้เชิงรุกนะคะ ก็พบว่าการบรรยายนะคะ โดยเฉพาะเราไม่ได้สบตากับผู้เรียนนะคะ หรือผู้เรียนบางคนก็ปิดกล้อง บางคนก็เปิดวิดีโอให้เราดูอีกทีนึงนะคะ ว่าเหมือนจะอยู่นะคะ แต่ว่าจริงๆอาจจะไม่อยู่นะคะ ดังนั้นการเรียนรู้เชิงรุกนะคะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเขาได้คิดได้แสดงความคิดเห็นนะคะ จะทำให้ผู้เรียนน่ะอยู่กับเราได้เพิ่มมากขึ้นนะคะ อาจจะไม่ได้อยู่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเนอะเพราะว่าสมาธิเขายังค่อนข้างน้อยอยู่นะคะ ต่อมานะคะ การจัดการอบรมในครั้งนี้เนี่ย เราก็มีความรู้สึกว่าการที่เราไม่ได้สอนในห้องเรียนเนอะเราจะลดภาระกับคุณครูได้อย่างไรนะคะ จะทำอย่างไรให้คุณครูเข้าถึงเทคโนโลยีที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็มีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ เราก็เลยมีการพยายามค้นหานะคะ เทคโนโลยีที่จะมาให้คุณครูค่ะนำไปใช้ในห้องเรียนได้โดยง่ายนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรที่วุ่นวายจนเกินไปนะคะ แล้วก็ถ้าคุณครูท่านไหนไม่ทันตรงจุดไหนนะคะ คณะทำงานนะคะ ได้บันทึกวิดีโอนะคะ แล้วก็จะส่งให้กับในกลุ่มไลน์อีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวนนะคะ เพราะว่า บางอย่างเนี่ยเราก็ไม่ค่อยชินเนอะแล้วก็ จะต้องมีวิดีโอทบทวนก็เหมือนเด็กๆเหมือนกันนะคะเวลาที่คุณครูสอนมาแล้วนะคะคุณครูอาจจะอัดคลิปทิ้งไว้นะคะแล้วก็ถ้าเด็กคนไหนเขาไม่เข้าใจนะคะจะได้กลับมาย้อนดูอีกทีหนึ่งด้วยนะคะนี่อาจจะเป็นจุดดีของการเรียนออนไลน์ในครั้งนี้ค่ะที่เราจะบอกกับผู้เรียนได้ว่าครูสอนแล้วจริงๆนาทีนี้นาทีนี้ที่วิดีโอนี้อย่างไรนะคะ และสุดท้ายนะคะกิจกรรมในครั้งนี้นะคะมีทั้งหมด10หลักสูตรค่ะซึ่งจะเน้นการจัดการเรียนรู้ด้านการอ่านการเขียนนะคะทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษนะคะวิทยาการคำนวณแล้วก็ประยุกต์ใช้กับได้ทุกกลุ่มสาระค่ะ พื้นที่เป้าหมายในการจัดการอบรมในครั้งนี้นะคะก็คือที่สมุทรสาครสุพรรณบุรีเขต2นะคะมีโรงเรียนเข้าร่วมดังแผนภาพค่ะขอบพระคุณโลโก้ข้างบนนะคะที่ทำให้เกิดการจัดการอบรมในครั้งนี้ค่ะ นะคะสำหรับในวันนี้นะคะตัวอย่างงานวิจัยนะคะที่อาจารย์และก็นักศึกษาในคณะครุศาสตร์นะคะได้ร่วมกันจัดทำขึ้นนะคะอาจารย์ก็ยกตัวอย่างมาจำนวน2กิจกรรมนะคะ2สาระการเรียนรู้นะคะ ตัวอย่างที่ เป็นการจัดการเรียนรู้ของ ที่อาจารย์นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธิดารัตน์ ตันนิรัตน์ก็คือตัวอาจารย์เองนะคะผู้เสนอโครงการ การอบรมในครั้งนี้นะคะได้ร่วมกับนักศึกษานะคะได้พัฒนาผลงานขึ้นนะคะแล้วก็ตัวอย่างที่2นะคะก็จะเป็นตัวอาจารย์เองเช่นเดียวกันค่ะร่วมกันกับคุณครูในเขตกรุงเทพมหานครนะคะเป็นสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะได้จัดทำแผนการเรียนรู้แล้วก็สื่ออุปกรณ์ขึ้นนะคะ ด้วยเอกสารนะคะอาจารย์จะขออนุญาตทางสำนักงานเขตนะคะทำเป็น PDF ไฟล์นะคะแล้วก็ส่งลิงก์ให้กับทางสำนักเขตนะคะแขวนไว้ที่เว็บของสำนักงานเขตนะคะเพราะว่าเราได้ความร่วมมือจากท่านสน.นะคะตลอดจน คณะทำงานในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกท่านนะคะเพื่อจะกระจายนำงานนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยนะคะไปใช้ประโยชน์กับคุณครูค่ะ นะคะ ในเอกสารนะคะที่จะนำไปแขวนนะคะก็จะมีรายชื่อนะคะตลอดจนภาพ MOU นะคะบางส่วนนะคะอยู่ในตัวเล่มเอกสารด้วยนะคะอีกทั้งยังมีแผนการจัดการเรียนรู้นะคะตัวนี้ก็จะเป็นงานผลงานที่อาจารย์กับนักศึกษาร่วมกันทำนะคะเพื่อให้เกิดความสะดวกกับ ผู้ใช้งานมากที่สุดนะคะก็มีทั้งแผนการเรียนรู้มาให้นะคะ สื่อการเรียนรู้นะคะจะ สื่อการเรียนรู้นะคะได้นำไปจดสิทธิบัตรการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็อยู่ในกระบวนการนะคะขออนุสิทธิบัตรนะคะซึ่งเป็นการขอรับความคุ้มครองทรัพย์สินทางปัญญานะคะโดยนำสื่อการเรียนรู้เนี่ยแหละนะคะไปยื่นขอนะคะแต่ตัวนี้จะ อาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะคะในการจ ทะเบียนกับทางกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ แต่พอดีอาจารย์ได้รับทุนนะคะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยานะคะ ในการทำกิจกรรมครั้งนี้นะคะ ก็หวังว่าผลงานนะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ ก็นำบางส่วนเนี่ยมาเผยแพร่นะคะ เพื่อให้คุณครูได้เอาไปส่งให้นักเรียนแล้วก็ปริ้นได้เลยนะคะ ก็ทำให้คาบไหนนะที่เราอาจจะจัดกิจกรรมไม่ทันนะคะเล็งเห็นแล้วว่าผลงานตัวนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ โดยอาจารย์และก็นักศึกษานะคะคือนางสาวเกศวิมลวีระแก้วนะคะ ได้ร่วมกันพัฒนาผลงานตัวนี้ขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือน้องของนักศึกษานะคะ นักศึกษาเกศคุณเกศวิมลนะคะ ก็ได้จัดทำเรื่องของการอ่านเกิดขึ้นนะคะ เป็นหมุนติ้วปิวคำสอนคำประสมนะคะ เพราะว่าคำประสมเนี่ยจะมีเรื่องของกินลังแตนนะคะ มันไม่ได้แปลว่าต้องไปกินลังแตนจริงๆ ก็จะมีความหมายที่แตกต่างกันนะคะ นักศึกษาก็จะเป็นตัวหมุนนะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนเนี่ยได้หมุนแล้วก็ได้ฝึกการอ่านนะคะ แล้วก็จะพบว่าคำว่ากินเนี่ยสามารถมีคำประสมได้ค่อนข้างมากเลยนะคะ แล้วก็เมื่อดึงตัวผลไม้ออกมานะคะ ก็จะมีความหมายของคำว่ากินลังแตนให้กับผู้เรียนนะคะ ผู้เรียนก็จะมีความรู้สึกสนุกนะคะ แล้วก็ทำให้เราสามารถสุ่มได้ว่า เอ๊ะคำต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ทำให้ผู้เรียนได้คิดนะคะ ว่าจะมีความหมายว่าอย่างไรบ้างนะคะ ด้วยผลงานตัวนี้นะคะ ก็ได้นำไปใช้กับโรงเรียนบางโรงเรียนแล้วนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ ก็อยู่ใน PDF ไฟล์ที่อาจารย์แล้วก็คณะทำงานนะคะ ได้ร่วมกันจัดทำขึ้นนะคะ ก็จะมีคำว่ากินใจ กินใจดึงออกมาหมายความว่าอย่างไรนะคะ ลูกหินดึงตัวกล้วยตรงนี้ที่ตรงกันออกมา ก็จะได้ความหมายของคำว่าลูกหินนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ชุดนะคะทำให้แล้วก็ตัวนี้นะคะ เวลาผลงานเหล่านี้เราก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณครูจะไปใช้ได้อย่างไรนะคะ เป็นกระดาษขนาดนี้นะคะ ทางคณะทำงานนะคะ ก็เลยทำเป็น PDF ไฟล์นะคะ แล้วก็สามารถสั่งปริ้นได้เลยนะคะ มีการทำตัวปะไว้ให้นะคะ เพื่อให้นักเรียนนะคะ ตัดตามรอย ตัดตัวสีขาวๆตัวช่องขาวๆเนี่ยค่ะออกนะคะ นี่คือภาพที่อยู่ด้านบนนะคะ ตัวจุดตรงนี้นะคะ คุณครูอาจจะเจาะแล้วก็เอาเชือกผูกนะคะ หรือว่ามีอุปกรณ์อะไรหรือบางครั้งอะค่ะหลังอาจารย์ใช้บางทีอาจารย์ก็ไม่ได้เจาะนะคะ ก็แค่วางปิดนะคะ แล้วก็หมุนนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะนะคะทำเป็น PDF ไฟล์ให้เลยเนาะไม่มีเลขหน้าไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะ เพื่อให้คุณครูอะค่ะ สามารถส่งไปให้นักเรียนปริ้นหรือว่าปริ้นเป็นใบงานนะคะ ให้เด็กอะค่ะเขามีนวัตกรรมได้ลองใช้นะคะ ซึ่งจากงานนี้คุณครูอาจจะเอาสีออกนะคะ เอาสีออกนะคะ เพื่อประหยัดของหมึกของที่โรงเรียนด้วยก็ได้ค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนเป็นคนลงสีเอง แล้วก็ฝึกเรื่องของการคิดเรื่องของการต่างๆให้กับผู้เรียนได้นะคะ ฝึกการเขียนได้นะคะ แต่พอเป็นรูปภาพที่ดึงอะค่ะ ก็จะพบว่า ไม่เหมาะในการที่จะส่งเป็น PDF ให้กับทางนักเรียนนะคะ เพราะว่านักเรียนเนี่ยจะต้องทำเหมือน 3 ขั้นตอนนะคะ แล้วยิ่งเป็นการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะ เป็นเด็กประถมศึกษาป.1 ป.2 นะคะ ก็เลยนำความหมายอะค่ะ ใส่ไว้ที่ข้างใต้เลยเนาะ เมื่อหมุนมาเจอนะคะ ก็จะมาเจอแล้วก็แปลความหมายได้ทันทีนะคะ ฝึกเรื่องของการอ่านค่ะ 1 เซตก็จะมีทั้งหมด 8 คำนะคะ แต่เรามีทั้งหมด 8 เซตให้กับทุกท่านนะคะ อันนี้ ที่อันเมื่อกี้นะคะ ก็เหมาะสมสำหรับเรื่องของภาษาไทยนะคะ ต่อมาวิชาวิทยาศาสตร์บ้างนะคะ เป็นของคุณครูในสังกัดกทมนะคะ คุณครูกนกการนะคะ ก็ได้จัดทำแผนการเรียนรู้ให้กับเราแล้วนะคะ แล้วก็สื่อต่างๆที่ใช้ในห้องเรียนสำหรับการเรียนนะคะ แต่ว่าผลิตเรื่องของไฟฟ้านะคะ ก็ไม่สามารถจะส่งออนไลน์ได้นะคะ ก็จะจัดส่งให้เพียงบางอย่างเท่านั้นนะคะ โดยผลงานตัวนี้นะคะ ก็ได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาเช่นเดียวกันค่ะนะคะ มีอาจารย์นะคะ เป็นหัวหน้าโครงการนะคะ แล้วก็ได้จัดทำสื่อตัวนี้ขึ้นนะคะ มีการยื่นขอทั้งสิทธิบัตรแล้วก็อนุสิทธิบัตรค่ะ นะคะ คุณครูนะคะ เมื่อทำงานร่วมกับอาจารย์นะคะ ได้พัฒนาสื่อการเรียนรู้นี้ขึ้นนะคะ คุณครูก็นำผลงานเหล่านี้ค่ะ ไปประกวดนะคะก็ได้รางวัลของชนะของเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะ ได้เป็นตัวแทนของประเทศไทยไปที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่ด้วยสถานการณ์โควิดนะคะ คุณครูก็เลย มีการชะลอโครงการที่จะได้ไปศึกษาดูงานที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แล้วก็แต่ว่าได้รับเกียรติบัตรนะคะ จากการที่สร้างผลงานสร้างสื่อด้วยตนเองนะคะ แล้วก็มีความใหม่ถึงขั้นจะไปขอสิทธิบัตรอนุสิทธิบัตรได้นะคะ ก็เลยเป็นตัวแทนนะคะ ทางด้านซ้ายนะคะ ประเทศออสเตรเลียนะคะ ก็เป็นรายชื่อที่คุณครูเขาได้ สร้างนะคะ ร่วมกันสร้างกับอาจารย์ แล้วก็ไปยื่นแล้วก็ไปทดลองใช้ในห้องเรียนดังรูปด้านขวาค่ะ นะคะ ก็เด็กๆนะคะ เมื่อได้ขยับตัวได้ทำกิจกรรมไม่ฟังบรรยายอย่างเดียวอะค่ะ เด็กๆก็จะมีความรู้สึกสนุกสนานนะคะ แล้วก็จะมีความเข้าใจในสิ่งที่เป็นนามธรรมนะคะ ที่มากลายเป็นรูปธรรมนะคะ ได้จับได้ต้องโดยเฉพาะเรื่องของไฟฟ้านะคะ มองก็ไม่เห็นนะคะ แต่พอมีกิจกรรมมีสื่อเข้ามาค่ะ ผู้เรียนก็จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้นนะคะ คุณครูก็เลยตัดบางส่วนนะคะ มาเพื่อฝึกเรื่องของการเขียนนะคะ มีรูปภาพนะคะ ที่คุณครูวาดขึ้นเองนะคะ แล้วก็กระตุ้นให้ผู้เรียนนะคะวาดนะคะ ส่งเสริมเรื่องของความคิดสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็ให้ผู้เรียนนะคะ เขียนอธิบายเกี่ยวกับภาพนะคะ เด็กเล็กๆนะคะ ก็จำนวนบรรทัดก็จะไม่ได้เยอะนะคะ ดังนั้นคุณครูนะคะ กับอาจารย์ก็เลยร่วมกันคิดว่าควรจะต้องมี ข้อมูลนะคะอยู่ในรูปให้มีความหลากหลายเนอะแล้วก็ผู้เรียนก็จะสามารถเขียนอธิบายได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ นะคะคุณครูก็ร่วมกันวาดรูปขึ้นมานะคะเรื่องของการป้องกันเรื่องของไฟฟ้านะคะอันตรายที่อยู่รอบตัวของนักเรียนนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายค่ะลูกศิษย์เราเนอะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นนะคะเราก็ย่อมเสียใจเนอะทางที่ดีที่สุดเราก็เลยจะต้องบอกเขาสอนเขานะคะเพื่อให้เขามีพัฒนาการนะคะแล้วก็มีความปลอดภัยในการใช้ชีวิตเพิ่มมากขึ้นค่ะ นะคะสำหรับเอกสารนะคะการนำผลงานวิจัยและนวัตกรรมสู่การนำไปใช้ในโครงการยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ด้านการอ่านการเขียนและการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะอาจารย์ก็นำจำนวนผลงานนะคะมาใส่ให้กับคุณครูนะคะ ดังนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะขอความอนุเคราะห์ทางเขตนะคะส่งไปในการที่จะเผยแพร่ต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็เป็นตัวแทนนะคะ ก็จากคณะครุศาสตร์นะคะ ก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนนะคะ เพื่อให้การแก้ปัญหาเรื่องของ การสอนออนไลน์เนี่ยแก้ปัญหาได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ถ้าไปแก้กฎหมายก็อาจจะไม่ทันนะคะ แต่เรามีบุคคลนะคะที่เรามีผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะคะ อาจารย์ในนามของที่ทำโครงการนะคะ พัฒนา ให้กับคุณครูเนี่ยค่ะ ก็พบว่ามีคุณครูนะคะที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเราเนี่ยในการพัฒนาองค์ความรู้เนี่ยจะทำให้เกิดความได้รวดเร็วมากขึ้นนะคะ ก็คืออย่างท่านสน.ค่ะ ท่านก็จะเข้ามา อันนี้อาจารย์แชร์สไลด์ไปนะคะ ก็คือคณะครุศาสตร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้จัดอบรมพัฒนาความรู้ให้กับคุณครูนะคะ เรื่องของการตัดต่อวิดีโอนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการที่ จะ พัฒนาความรู้ต่างๆนะคะ แล้วก็เชิญชวนคุณครูทุกคนนะคะเข้า อันนี้นะคะก็จะช่วยทำให้วิดีโอที่มันนิ่งๆอะค่ะ สามารถนักเรียนอะบางทีก็เปิดทิ้งไว้นะคะ แล้วก็ไม่ได้ดู อันนี้ก็จะมีการแบบตั้งให้ตอบคำถามได้นะคะ ทางคณะทำงานนะคะ ได้จัดอบรมให้กับทางกรุงเทพ สมุทรสาคร แล้วก็สุพรรณบุรีนะคะ ดังนั้นตอนนี้เรามี ครูนะคะจากหลายพื้นที่ในประเทศไทยนะคะ ที่ได้เข้าร่วมซูมกับเรานะตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะท่านจะเป็นหน่วยดูแลของมหาวิทยาลัยบางมหาวิทยาลัยอะค่ะ ท่านสามารถทำจดหมายอะค่ะ ไปขอความร่วมมือกับทางคณะทางมหาวิทยาลัยต่างๆได้นะคะ ในจุดนี้นะคะ ก็เลยมาแลกเปลี่ยนกันว่าถ้าอยากจะให้ทำได้รวดเร็วนะคะ ก็มีตัวส่วนนี้นะคะ ที่อาจารย์แนะนำว่า ติดต่อกับทางอุดมศึกษานะคะที่มีคณะครุศาสตร์หรือเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะแล้วก็ บอกกับเขาว่าครูขาดการ upskill กับเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ จะได้รับการแนะนำจากทางนั้นนะคะบางท่านอาจจะขอเป็นแค่ช่วงสัก3 ชั่วโมงในวันไหนนะคะคุณครูติดธุระนะคะทางหน่วยงานเนี่ยก็จะหาคนมาให้อะค่ะแต่ต้องเป็นอยู่แค่ในพื้นที่ที่ดูแลรับผิดชอบนะคะทางมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่ก็จะไม่แยกอย่างท่านยะลากำลังมองอยู่นะคะมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาก็มีทางเทคโนโลยีนะคะที่เหมือนกับช่วยสนับสนุนให้กับโรงเรียนเหมือนกันนะคะแล้วก็ถ้าสำนักงานเขตพื้นที่หรือกศน.เองนะคะก็พอเข้าร่วมแล้วค่ะท่านสน.หรือว่าหน่วยงานต่างๆเนี่ยก็น่าจะช่วยเป็นประโยชน์ได้อะค่ะสำหรับคณะครุศาสตร์นะคะก็จัดอบรมให้กับพัฒนาความรู้ให้กับคุณครูในกทมนะคะ ก็จัดไปแล้วนะคะประมาณเกือบ10หลักสูตรนะคะแล้วก็ต่างจังหวัดด้วยก็พบปัญหาเช่นเดียวกับทุกท่านนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะขอแลกเปลี่ยนเท่านี้ค่ะ